<laughs> แบบไรได้นี่นะ ฉันได้ดื้อแท้บาดนี้นะ หยังบาดนี้
ถุงแดงนะ เฮาเอาไปแต่เฮือนพี่ได้น่ะ ไปนั่น
ชบใช่บ่
ไปชบใส่ อ๋อ ตุ้ยบ่เนี่ย
บ่แตกแล้ว
ว่าขนส่งก็จังให้แล้วจ้ะนี่เนาะ
เออ ไข่ แล้วไข่
บ้า เดี๋ยวได้ตอนบาดนี้พี่น้องเอ้ย น้ำไปเบิดแล้ว
ปลาแดกโต
ปลาแดกตอน
เป็นโตเนาะบ่
จับกันเบิ่งหน่อย ตุ้ย ตุ้ย จับกันเบิ่งเนาะ ตัวใหญ่อะ
บ่แม่นปลาส้มบ่เฮ้ย บ่ ปลาแดกเนาะ
ปลาแดก ปลาแดกตอนใหญ่แท้ตุ้ย
ปลาแดกไง น้ำไหลไปทางใบเบิด
น้ำบ่มีเลย
<laughs> เออ ได้เสือเอ้ย ผัดมะกวงข้ามเฮ็ดบาทนี่
ย่านมีอีกเลยตุ้ย
อีกบาท
ย่านมีอันปลาแดก ปลาส้มบ่ได้ว่า ปลาส้มบ่คือแจ่ว
นี่ ที่ทำตัวนี้บาดนี้
อย่างเด้ตัวน่ะ บืนบ่นี่ หมาน้อยเอ้ย บืน อย่าพาน้องบืนนะลูก อย่าพาน้องบืนเด้ มันดิ้นเด้ เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ นี่มันเฮ็ดนี่ บืนยังนี่ บืนเฮ็ดยังนี่ ป้าเปียได้ ป้าเปียได้กันบืนน่ะ บ่เนาะ ป้าเปียได้ จักของขายน้องนี่ ผู้พี่น้องก็ป๊าด ตุ้ยเบิ่งแน่ ซะมาเก่งแท้นี่บ่
แบบนี้แล้ว
โอ้ย
บ้านนี่
หมาน้อยเอ้ย ซะมาเก่งแท้นี่ ลูกอีตานี่ ป้าลุง
ลูกอีตาบุญนี่
ลูกอีตาบุญ
เฮ็ดเบิ่งบ่ดู
โอ้ เก่งเนาะ ลูกอีตาจันว่าลูกอีตาบุญ
ลูกตาจันว่าลูกตาบุญเก่ง
ฮึ
ลูกตาบุญนะนะฮู้
โอ้ ดื้อเนาะ ดิน ชุดตะดื้อ ชมน้องเชอว่าบ่อยากได้น้องผู้ชายดื้ออีหลีนี่ เอาลงมา เอาลงมาแม่ ลงมาแม่ดิน
ควายโลดวานนี่
คนปีหนึ่งหยังพี่น้องอันนี้ ปีนปานลิง เออ แพงอ่ะ ผูกสีหน้าไอ้ต้าผูก โอ้ย หลอดหัวเลย ฮึบ เอาไงเนาะ พากันมาส่งปลาแดก ปลาแดกเน่าแม่ตุ้ยกันพี่น้องเอ้ย ลูกไฟเพิ่นฝากมาแต่ปากเซพู้น ถือปลาแดกเน่านี่เอา <laughs> บ่ได้ลูก ไปไปไป ถือว่า เฮ้ย เนาะ ลูกไผ่ฝากมาแต่ปากเซ ปลาแดกกระปุกแตกไปสั่น ยังบ่ได้แกะซ้ำ แม่นซื้อไปรับให้เพิ่นอยู่ขนส่งพู้นพี่น้องเอ้ย มาส่งปลาแดกเน่าแม่ตุ้ยก่อนเนาะ เฮ้ย ได้ยัง ได้ยังมาฝากน้องวินน่ะ ได้ขนม โอ้ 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 มา เช ครับ ทักทายสบายดีเด้อป้าลุงเอ้ย อยู่เถียงบ้าสมัยสิมีอยู่เนาะ เช เบิ่ง มีแต่หมาน้อยนี่เซลอยู่นี่ เฮ้ย โอ้ย ลุยขี้ตมมากินนี่ เปียกเบิดดิน เกิดไม่ได้เปียกไปเลย เอ้า เอ้า เฮ้ วายคือจะมาอยู่ ยิ้มไปเปื่อยโอ้ยโหเพิ่นสิตกเลย โอ้ยเสียวแช่บาดนี่ มาพ่อกันเลย วินเอ้ยอ้าวเพิ่นสอนน้องที่ถูกอ่ะ มากับเฮาเซล
ทุแม่ลูกทุ
เว้ยเนาะ
ทุไอ้แม่
ทุทุ
ทุไอ้เออทุไอ้
อ้าวทุทุของหอมเนี่ยเอา
คือเด้อันนี้ไปเอาฮือบ่ได้อันนี้นางบ่
ไปเอายังไม่ได้แก้เลยตู้เอ้ย
แมงวันทำมาขึ้น
แมงวันหุ่นๆเปิดน้ำขนชงแมงวันตอมพ่อ
ยังน่ะ
แตกบ่แล้วค่ะว่ะไปยับเข้าไปอีกลูกยับเข้าไปอีกอ่ะตกนี่
ในพี่ในพี่ในพี่
เท่าวินเอ้ยใช่นี่
การไปกันมา
ฝนตกฝนตกก็ยังพากันเกี่ยวข้าวบ่
เพิ่นมัด
เออ
เกี่ยวว่านนี่ได้
เห็นฝนลงจากลง
เบิดทางห้วยพุ่นก็พอแห้งเนี่ยอันมาแต่เช้ายังบ่ได้ทางห้วยพุ่น
เออทางพี่ตกอยู่บ่คือบ้านพ้องบ้านคือตก
เฮ้ยน้ำบิด
บ่คือดังแห้งเติบเลยเฮ้ย
น้ำบิด
ทุกกันทุกกัน
ทุกป้าทุกป้าพี่
ไอ้เพิ่นอยากไปน้ำเอ้ยมาแก้ขนมให้น้องกินเลยเด้อ อ่ะสบายดีกัน
ไอ้ซ้ำบินเร็วเอ้ยทุกแม่ทุกไอ้แม่ดูไหนทุกไอ้แม่ทุกไอ้แม่ ทุ
เพิ่นเอาขนมมาฝากน้อง
ทุได้แม่น่ะ
น้องวินมักอันนี้บ่น้องวินนะ
ทุสะก้อนทุก้อนลูกหล่ะทุก้อนทุ
แม่สิโชว์แหละน้องวิน
เอาทุ
เฮ้ย
ทุไม่อายบอกเลย
ทุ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 
อันนั้นเออนั่งดึงนั่งดึงนั่งนั่งน้ำไอ้สะก้อนนั่งดึงน้ำไอ้สะก้อน ทุทุทุก้อน
ทุทุ มันไม่ได้ชนดีเลยวินเลยเอาเด้อใช่ป่ะ
ลืมแล้วบัดนี้ลืมแล้วบัดนี้
เออเบิ่งไอ้ตามาบ่
ไอ้ตาบอกอะทุทุทุอ่ะ
เอาดินะใช้น้ำเย็นนะใช้แค่นะอ่ะดินน้ำมีแต่ขี้ดินเนี่ยลุยขี้ตมมา
จะมาทางไหนดูเบิ่งแน่คือแต่นี่
ฮอน เอาดิโดดิโดดิโดให้ไปแขกดิโดเลย
ฮ่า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 นะ
ดิโด
ดูที่ดูหลังบ่
กับอันน้ำแข็งเอา
ฮ่าฮ่ารับมาได้ลงไปที่นี่
ไปได้ไปแขกไปได้
มักกะแต่เข้าหุ่น
เอาให้เด้อเด้อกระเป๋างามนี่เด้อ
หาย
กระเป๋างาม
กระเป๋างามมาใช้ดูนี่
มาจาก
บ่
ยายฝั่งไทยฝากมาให้จ้ะ เอามาให้แม่ตุ้ยใส่น้ำพี่น้อง
ชงคืนแต่นี่บ่
เอาน้ำให้ไอ้นิ้วนะ
ฮ่า
ให้ไอ้นิ้ว นิ้วอันหนึงแม่ตุ้ยอันหนึง
ให้ดูหลานี่บ่ แม่ตู้ได้ลูกนี่นะ
ให้แม่ตุ้ยใช่หรอ
ขอบคุณขอบคุณเด้อได้กระต่ายงามมาให้
ฝั่งไทยฝากมา
ขอบคุณเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ ก็บุ่มบุ่มเข้าไปเออพี่หน่ะพี่นี่ทุได้นะ
ทุเด้อ
ป้าผู้ทุป้าผู้
ทุป้าก่อน
ป้ามาให้เลยทุป้าก่อนลูกล่ะ
ทุป้าก่อนอึ๊บอ่ะนั่ง
ทุป้า ป้าทุป้า
พูดไปนั่งทางหลังน้องวินถูกไปไปนั่งทางไปป้าลุงจังเห็นน้ำ
เออเออเออทุทุ
เอาเหยียบน้องนะ
เออเออเออเยี่ยงกันเยี่ยงกัน
เยี่ยงกัน
พุ่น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  เออทุป้าอยู่ทุป้าลัดอยู่ ทุป้าเชออยู่ทุทุทุพี่ทุป้าพี่
ช่างเด้
ทุกป้า เมื่อยช้ำ ว่าอันคืนนี่ก็กินยาซาร่ากับยาดีวัด
ดิน เมื่อ
สองตัวเองมันนี่ก็สองห้ำ ไงอินกูรู้ปั้นไข่ปั้นนาวหน่อยไข่นาวแรง
เมื่อเด้อ เมื่ออยู่น้ำไอเซอร์เด้อไอเซอร์จัดของเนาะเมื่ออยู่น้ำไอเซอร์เนาะลูกเนาะ
คานได้ คานบดมือบดเว้นเนาะคานเด่นน้ำเมื่อยซ้ำมา
เนาะ เมื่ออยู่น้ำไอเซอร์เนาะ เด้อ
<laughs> น่าอากาศเนาะ
เรียกพันเดียวว่าไงตาเด้
สบายดีเด้อป้าลุงฮะ
เด้อ
มานี่นั่นน่ะนี่นั่นน่ะลูกสบายดีอ่ะเบิ่งอย่างเรื่องยังเบิ่งเด้อ
เบิ่งไอตาเด้
เบิ่งไอ้ตา
เอามาให้น้องกินน้ำกันมาเด้อบ่โดอ่ะ
เอากินน้ำกันกินน้ำกันเลยไม่หนาได้หลัง ไม่ได้ว่าให้มีตุ้ยมีอย่างที่บ่นี่ราคาว่าสิย่างไปจ้ำข้าวกินเลยโว้โว้โว้เสียงมาห้องเงียบรถ
เออ เออ
กุด มาจับมีเจได้เลยอ๋อคนไอ้กูนี่ว่ะ
เออ ไปได้ยินเสียงมาเฮาเพิ่นมาคอยทางคนว่ะ
เออ
เออเปิดว่าไงตุ้ยเอาเป็นเอาอยู่บ่นี่ มื้อนี้มันชอดบ่ตรงนี้ มินจังนี่
คือกระแตพี่คุณน่ะบ่
เออแต่งเฮงเอามาฝากไว้ขนส่งเขายังว่าอยู่คือนั่นเมาแท้
มาก็ไปเอามานี่บ่
ของฝากจากปากเซแม่หาก็ไปเอามื้อนี่แหละมินทั่วคนส่งเขา เขาให้อยู่ <laughs> มันแตกค่ะวะ
นี่ดินเลยดินดิน
มา
ดินดินทุจ้าสิให้ลูก
ขามบ่
แม่น้ำแข็งอยู่กันเด้อ
มียังดินเลย
มามาแข้งมาไปทอง
บ่ เอ้าว่ามะขามโอ้ยมา
บ่ป้านั่น
คือหมากนั่นได้นี่
ป้าลาอันป้าไอป้าไอไปเอาหน้าลุงทอมวานนี่เรามา
หมากมามุ้ยหรือว่านี่ บ่ หมากมามุ้ยหมากอันยังหมากขี้คันๆนั่น บ้านเขาเอิ้นหมากยังหมากตุ้มแย่นั่น
ตุ้มแย่นะ เออมันอันนี้มันบ่แม่นหมักตุ้มแย่เพิ่นว่า
บ่แม่นบ่
บ่
ตายกินแต่คันพอแห้งแล้ว
มาทั่วตั้งหาก ทั่วต้มตะคืนนี่กินเมื่อยกินเลย
คือหมามุ้ยได้นี่พี่น้องเอ้ยแม่นบ่ เม็ดมันคือถั่วเนาะ
ได้ถ้วยได้แค่เพิ่นเต้าเมื่ออันว่ามื้องานอันว่าซบอัน พอตู้ใหญ่มื้อนั้นนั่นเขาย่านกินแซวว่ะ ตัวเองบ่ได้กินน้ำเพิ่นดอกมื้อนั้นน่ะ
ว่าให้น้องมันไม่ลูกขนมมาลูกละ
มากวงคำเอ้ย นี่เด้
ลูกไผ่เพิ่นฝากมาพี่น้องเอ้ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งหั่น
ลูกไผ่เราอยู่กรุงเทพเนาะแต่ว่าแม่
แม่ของเรา
แล้วเนาะไอ้ดองเนาะฝากมา
แม่น้อง
แกะบังดูฮะ
หุย
เนาะประเด็กเงาบ่กล้าแกะ
ยุ่ม <laughs> แบบไรได้นี่นะท่านได้ดูแค่บาทนี่นะ งางบาทนี่ป้าเอ้ย
ถุงแดงนะฮะเอาไปแต่เฮือนพี่ได้ไปนั่น
ชอบใช่บ่
ไปชบใจ
ท่าน
อ๋อตุ้ยพวกนี้
เตก ก็เตกแล้วมันไข่
ว่าคนส่งก็จังให้แล้วจ้ะนี่เนาะ
ไข่ แล้วไข่
บ้า เดี๋ยวจะต้อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยน้ำไปเบิดแล้ว ไปดินเบิ่งน้ำตุ้ยอยู่ดิน
แล้วมาให้มีตุ้ยเฮ็ดบาทนี่
ເພາະວ່າຢາກໃຫ້ກິນແລ້ວກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝາກມາແຕ່ປາກເຊ ເພິ່ນວ່າເລະເທະເບິດ.
ຝາກມາແຕ່ປາກເຊໃຫຍ່ພຸ້ນ.
ຫຼາຍມື້ ຫ້າມື້ພຸ້ນ ຫ້າມື້ພຸ້ນ ຈັກບໍ່ ຕັ້ງແຕ່
ຫາບໍ່ເຫັນກ່ອນ ພາ ຈັກໄປທາງໃດທາງຍາ
ພາກໍຢູ່ໃນຫັ້ນແຫຼະ ເບິ່ງຊ່ວງ
ປາແດກໂຕ
ປາແດກຕອນ
ເປັນໂຕເນາະ ບໍ່
ຈັບກັນເບິ່ງ ຕຸ້ຍ ຕຸ້ຍ ຈັບກັນເບິ່ງ ໂຕໃຫຍ່ອະ.
ບໍ່ແມ່ນປາສົ້ມບໍ່ເຮີ້ຍ ບໍ່ ປາແດກເນາະ.
ປາແດກ ປາແດກຕອນໃຫຍ່ແທ້ຕຸ້ຍ.
ປາແດກໃຫຍ່ ນ້ຳໄຫຼໄປທາງໃດເບິດ.
ນ້ຳບໍ່ມີເລີຍ.
ໄດ້ເຊີເອີຍ ພັດວ່າກວງຄຳເຮັດບາດນີ້.
ຢ້ານມີອີກເດ້ຕຸ້ຍ ຢ້ານມີອັນປາສົ້ມບໍ່ໄດ້ວ່າ ປາສົ້ມບໍ່ຄືແຈ່ວ.
ພີ້ ທີ່ທຳຕົວນີ້ບາດນີ້.
ແມ່ນຫຍັງເດ້ໂຕນະຕຸ້ຍເອີຍ ເຫັດບໍ່ຈັກຕຸ້ຍບໍ່?
ປາແຫ້ງບໍ່ ແມ່ນຫຍັງເບິ່ງ
ວ່າ ເຫັດ ເຫັດ
ປາແດງນີ້ ເຫັດ
ເຫັດກະດ້າງ ເຫັດກະດ້າງ ເຫັດກະດ້າງ.
ເຫັດກະດ້າງຕົວນີ້ ເຫັດກະດ້າງຕົວນີ້ເທີ ເຫັດກະດ້າງອັນນີ້ນະ. ທຳມະເນາະ ທຳມະນີ້ ທຳມະນີ້ ທຳມະຍະ ຢູ່ພີ້ເບິດອັນນີ້.
ປ້າ ຫຼົ່ນຈາກກະປຸກບໍ່?
ພາໄປທັງພາ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດແບບໃດເນາະ ມາມັນຈັ່ງໄປແຕກນີ້ໃຫ້ເດ້.
ໂອ້ຍ ຂົນສົ່ງເພິ່ນຊິມາທຳອັນທຳໃຫ້ເຮົາໄປສັ່ງເດ້
ເນາະ ມີແຕ່ເພິ່ນຮູນຂຶ້ນແລ້ວ.
ເພິ່ນໂຍນເອົາ ໂຍນເອົາໂລດແຫຼະ. ມິນບໍ່ດິນ ລິນໄປເອົານັ້ນ ມິນເດ້ ມາຫຍັງອັນນີ້ ມິນເດ້ ແມ່ຕຸ້ຍບອກໃຫ້ມາເອົາຫຍັງດິນວ່າ <laughs> ເຮົາມິນຢູ່ຂົນສົ່ງລະດິນ.
ນີ້ ຕົວນີ້ຄືຊິ
ຕົວນັ້ນປາສົ້ມຕົວນະ
ປາສົ້ມແນ່ຕົວນີ້ເນາະ.
ຄືຊິສົ້ມຄັກສົ້ມແນ່ເນາະຕຸ້ຍ ເພາະວ່າຫຼາຍມື້
ບໍ່ໄດ້ເວົ້າແລ້ວອັນນະ.
ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິແຫຼະເນາະ ແຕ່ວ່າຢາກໃຫ້ກິນ ຢາກໃຫ້ຍ່າລາວກິນ.
ເຮັດປາແດກໃຫ້ແນ່ບໍ່ໄດ້ເນາະ. ເຮັດໄປກ່ອນເດີພໍ່ເຊີຍ ໄປຫາກະຊາມມາໃສ່ລ້າງກ່ອນເດີ.
ອັນນີ້ແຈ່ວບໍ່ນີ້? ດີເນາະ ຂົນສົ່ງເພິ່ນເກັບໄວ້ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຢ້ານວ່າເພິ່ນໝິນເດ້ ບຶ້ມຢູ່. ມາລູກ ນັ່ງຄັກແທ້ນີ້ລູກ ອີຕາບຸນນີ້ ຫຶ ລູກບ່າວບຸນສາລະວັນນີ້. ເອົ້າ ມານັ່ງພີ້ ມານັ່ງມານີ້ນຳນ້ອງພີ້. ເອົາແກ້ເສື້ອອອກກ່ອນ ແກ້ເສື້ອອອກກ່ອນ. ອີບາບນ້ອງເດ້ ອີບາບນ້ອງຢູ່ຜູ້ດຽວລູກລະ ແກ້ເສື້ອກ່ອນ. ບໍ່ ບໍ່ ນ້ອງແວ່ຄົບມື ນ້ອງແວ່ຊິຄົບມື. ໝານ້ອຍນີ້ກະເຕັກ ໝານ້ອຍນະ ຫຍ້ຳໂລດ. ມານັ່ງນຳນ້ອງພີ້ ມາເບິ່ງໜ້າ ໝານ້ອຍໂຕນີ້ ມາເບິ່ງໝານ້ອຍໂຕນີ້. ເອົ້າ ຫາຍເອື້ອຍບໍ່ນີ້ ເອີຍ ຊ່າງນີ້. ເອົາໂຕນີ້ ຫງາຍຫຼັງ ຫງາຍຫຼັງ.
ໝານ້ອຍ ໝານ້ອຍ
ໝານ້ອຍ ໝານ້ອຍ.
ມານຳເຈົ້າໝູ.
ເອີ້ນແຂກມາເອົານ້ຳເຢັນໄປໄປ. ເອົາແຂກເອີຍ ມາເອົານ້ຳເຢັນເດີ. ເອົາມັດເຂົ້າບໍ່?
ຂຶ້ນມານະ.
ຄົນງານໄດ້ຈັກຄົນມື້ນີ້? ວານນີ້ຄືວ່າເວົ້າເປເວົ້າຫຼາຍຄົນ.
ມື້ນີ້ບໍ່ມີ ມື້ນີ້ເພິ່ນບໍ່ມາ.
ເຂົາພັກບໍ່ມື້ນີ້?
ກ່ຽວໃຫ້ຫຼາຍແລ້ວ ບໍ່ມາມັດຊ່ອຍລາວ ລາວອະ. ມັດຜູ້ດຽວລາວ ກາງຄືນກໍມາກ່ຽວ ກາງເວັນກໍກ່ຽວໄດ້ ບໍ່ມາມັດຊ່ອຍລາວ ລາວອະ. ກາງຄືນກໍກ່ຽວ ພວກຕູ້ເປນະ.
ตกไอ้ตาลูก
ตาเอ้ย เบิ่งแน่นี่
เออ ระวังเด้อ นางมินเด้อ ไอ้วินเพิ่น
วินเอ้ย เบิ่งเด้อลูกเด้อ ดกโลอยู่บาดนี่ เบิ่งดกโลอยู่บาดนี่
มันหยังเด้วินเนี่ยนะ วินบ่
น่ะ เด้อ เด้อ
มันหยังเด้นะวินนะ
นี่ นี่ นี่
ปลาแดก
ฮะ ยังหลายชั้นหลายดืบบัดนี้
ละมัดอยู่เนาะ นี่ละถุงบ่แตกหั่นน่ะ ถุงมันฟูเด้
แม่น แม่นส้มปลาตัวนี้ ขึ้นส้มปลาตัวนี้
ปลาส้ม
ตัวหน้าหนังแจ๊บ แจ๊บ
อย่าพาน้องไปจับไปลูกเด้อ อย่าจับเด้อ
น้องอย่าจี้ น้องจับ น้องจับ
มันไปแตกตัวไหลเนาะเฮ้ย อันนี้บ่แบบฮู้นแน่เนาะ
อ้าว เขาโยนลงรถ ขึ้นรถ ลงรถเนาะ มันหลายต่อ แจ่วนำเจ้านำบ่ ได้ยินแล้วว่าแจ่ว อาอินว่าแจ่ว แจ่ว
แจ่วเนี่ย
แจ่วหยังเด้บัดนี้ แจ่วทางปากเซบ่เคยกินดอกเนาะวิน
โอ้ ยังบ่เคยกินจักสิเป็นแบบไหนอย่างว่านี่ วินเอ้ย
สามสี่
ตกเลยลูกนะ ตา
ตาตกเลยลูก ได้ไหม ได้ไหม ไปดีน้ำน้องเธอ
อันลูก
ปิดไว้ก่อน บ่ให้ลงเด้อบัดนี้เด้อ
เด้อ มึงเด้อ นี่เด้อ นี่อันเอ้ย
แม่
ฮะ
อินได้แก้วใหม่
เออ อินได้แก้วใหม่ เอาเบิ่งดู เอาอินได้แก้วใหม่ เอา ยับไป ยับไป เอาใส่น้ำแข็งลงให้อินพูน มันยังตัวน่ะ
แจ่วคือกันนะว่า
แจ่วบองบ่ เออ ปลาร้าบอง จักปลาร้าสับมัน จักปลาแดกสับมันได้ อันนี้แขก แล้วมัดเข้าใกล้ๆนะ มาเอาน้ำเย็นปะแขก ไปเอาส่งน้ำเย็นแขกไป ได้ไปส่งน้ำเย็นแขกบ่ เอา
กระทาเยอะเหตุกันหนึ่งพักมันตกมันต้น หนึ่งพัก หนึ่งพักหนึ่งยัง หนึ่งพักหนึ่งยังแล้วกระทาอยู่ได้อยู่ แซ่บ แซ่บบ่ เบิ่งกินนี่นะ
คันแซ่บไปถามสูตรเราเด้อ สิเฮ็ดให้กิน
แม่นั่งกดได้ไง
เปิดตัวนี้เหรอ
ลินเอ้ย ลินไปเอาติ๊บข้าวพุ่น เอากระโตกมาให้แม่เจ้าเบิ่งนี่ เอาบ่วงมาลูก
บ่ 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 ยังบ่กินดอก
ฮะ
มาได้จังกิน บ่ เปิดบ่เป็น เปิดบ่เป็น นี่เด้เนี่ย กินบัด
กินดีได้อะ
เอาดูด เออ
บ่ได้ฮะ
ที่มันได้ตอนนี้
นี่อันเดียวบ่ คือคนละอย่าง
มันคือแม่นี่ได้
ไปยังไง
หัวผักบัวกับบ่แม่น
อย่างนี้บัดนี้เนาะ เบื่อแล้วบัดนี้ให้แม่ตุ้ยเป็นหนูทดลองพี่น้องเอ้ย แกะออกมาเลยแม่ตุ้ยเป็นลองเลย
แซ่บได้
แซ่บบ่
แซ่บแล้วก็แซ่บ
ให้ดอกมันยังแซ่บอยู่ อย่ามันบูดมันเน่าเบิด
บ่ บ่บูด บ่บูด
บ่
บูด แซ่บอยู่
ไปดินมา
เผ็ดกะว่าบ่ จักแม่บ่ได้ยำยำหลาย ว่าสิเผ็ดแฮงกะบ่นะ ยำเบิ่งน่ะ สินัวๆ หอมๆ คัก ตัวนี้ตัวนึงเนาะนี่น่
ะ เพิ่นไปเอิ้นพ่อแขกเลย แล้วเฮาจั่งลงไปส่งลาวก็ได้ลูกอะ
โตนี้มันเป็นตอนแบบนึง โตนี้แบบนึงนี่นะ
โตนั้นเป็นปลาแดกสับ โตนั้นน่ะ โตนี้แม่นปลาแดกตอน แต่เบิ่งนี่นะ มันมีตอน เพิ่นเจ้าปลาแดกสับ ปลาแดกบอง เออ บ่น้องกี้ อย่าไปจับมา อย่าไปจับมาลูก มึงแนวในดิน มันยืนเบิ่งอะดิ มันหยังเอ่ย เชื่อกับไอ้ตาคือขี้ดื้อแท้ว่ะ
<laughs>
แซ่บเนาะ
คนละอย่าง แซ่บอยู่
ให้กินกับแจ่วอะ เอามากินกับข้าวจ้ำแจ่ว
แบบจ้ำมันหนึ่งผักหนึ่งหยังได้เลย แบบนี้นะ คนละอย่างนี่นะ
เจ็บ กินดอกมันนี่เจ็บ นี่นะมัน มา บ๊ายบาย นี่
บ่ได้บูดได้หยัง
โอเค
บ่ได้บูด โอเค แซ่บอยู่เชย
แม่ โอเค คุ้มอยู่นี่ ย่านว่าเสียค่าส่งซื่อๆ นะ ถิ่ม เอ้า ได้ยินอ้ายอินเพิ่นว่า ถ้ามันบ่เป็นตา เจ้าถิ่มอยู่ขนส่งเด้อ เพิ่นอะไร ว่าได้กะว่า
ยังแซ่บอยู่คือเก่าแล้ว ในทวาร ตัวนี้แตกเนาะ ตัวนี้น้ำมันยังมันแตกใช่อันนั้น
น้ำเบิด เบิดเลย
ตัวนี้ก็ยังปกติอยู่นี่ บ่ได้แตกได้หยังตัวนี้นะ ตัวปลาส้มแล้วนี่
ดีแต่เขาบ่ฮ้ายเนาะดินเนาะ หมิ่นเขาว่า
เออ ตัวนี้นะ มีได้ ตัวนี้นะมันสิออก น้ำมันน่ะ คือว่าอันลุงชิดเอามาให้ตอนนั้นแล้วเนาะ ปลาแดกโตนี่นะ
แม่นๆ ปลาแดกโตคักอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ใส่ผักบั่วหัวหอมลงไปหอมแซ่บ
ตัวนี้นะแม่นสิแม่นเฮ็ดปีนี้บ่ คือเฮ็ดปีกายนี่
มันสิแม่นปีกายนี่เด้อ
ปีกายนี่แน่ นี่นะ บ่แม่นดอกปีนี้นะ ปีนี้เฮายังบ่มีดอกเนาะ
ปีนี้ยังอ่อนกว่านี้ปีนี้เนาะลูก วินเอ้ย น้ำลายไหลจุกๆ เด้
ลูกหลานนี่
ตกเลยลูก เอ้า ว่ามาให้มาแค่ มาพี่อยู่พี้เด้อกระโตะเด้อ มาพี้เด้อ
มันแย่ มันแกะทำ
เออ ให้ตุ้ยกินนำ ให้ตุ้ยกินนำ ให้ตุ้ยกินนำ
แกะตับได้แค่นี้
เลี้ยงหลานพี่น้องเอ้ย สิเอาหลานมาให้แม่ตุ้ยเลี้ยง พุ่นสิลงพุ่นเขาพุ่น
อย่าให้เด้อ ตัวนี้ ตัวนี้เห็นเงินบ้า
เป็นมูกบ่ ยังบ่ได้ซาบ่
โอ้ย บ่ได้ บ่ได้ ตัวนี้นะ บ่ได้ ตัวนี้นะ
คือเม็ดถั่วเนาะตุ้ยเนาะ แต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งมา
เออ คือในถั่วแซ่บ
แต่ว่าคือเม็ดมันคือหมามุ่ยอะ คือหมากจุ่มแย่
บ่จักชื่อว่าอีได อันชื่อเพิ่นหมากนี่นะ เพิ่นเว้าอยู่ชื่อเพิ่น
ถั่วหยังอะ
แม่นางพาใส่หน้าป่า เออ หน้าอันหน้าป่าอันนั้น
แม่เอาชีวภาพ
แม่นอันนั้น เออ ปลาแดกก็ฮอดบ้านฮอดเมืองแม่ดอกแล้ว
บอกแล้วแน่ บอกลูกไผ่แน่ ลูกไผ่เราเบิ่ง
ขอบคุณ ขอบคุณเด้อ แม่น้องกวางคำเอ้ย
แม่เอ้ย กวางคำได้ฝากมาให้
เออ ปลาแดกกันฮอดเฮือนแล้ว
เมียเอาสิ
อันแจ่วจิ้วกะแกะเบิ่งนะว่ากินได้อยู่ ปลาส้มกะยังปกติอยู่ ยังบ่ได้แตก ยังแตกแต่ปลา
หลายมื้อเนาะตุ้ยเนาะ ตั้งแต่ก่อนมื้อลุงใหญ่อีกเนาะ
เออ แต่มื้อลุงตู้ใหญ่ตายพุ่น เอาแตกแต่น้ำมันปลาแดกปุกใหญ่ แต่ว่าตอนยังอยู่ห้องน้ำนั่นแตกทั่วเบิด ปลาแดกปลายังอันปลาแดกแจ่วนั่นยังปกติ ซิมเบิ่งแล้ว
กินยัง เพิ่นจะกินยาตุ้ยเอ้ย เพิ่นเห็น เฮ้ย ลูกมา วิน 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 เอาป้านะ มา เอามาตัวละ เฮ้ย เฮ้ย ซิมเบิ่ง มา มา มากัน
มา กูดบอย
มา กูดบอย ไอ้เชอมาเอาเลย ไอ้เชอมาเอา เปลี่ยนแม่ตุ้ยเนาะ อ่ะ มา บ่กินบัดนี้มันบ่อยาก
บ่กินได้นี่นะ
เออ มันก็จัก
ซื้อว่านี่ก็ซื้อหมากหุ่งสุกให้บ่กิน
ก็จักประมาณเนาะ บักเฒ่าเนาะ
แตงอ่ะ หมากแตงอันเฮาเขาขาย หมากแตงกวาแตงหยังอะมา ผ่าน่ะกัดใส่กัดใส่ อันนั้นบ่กิน
ตา ตา ซิมมึงแม่ตาใหม่ตา หมากยังนี่ซิมมึงดู
บอกป้าแม่ ขอบคุณ ขอบคุณนะป้าเอ้ยค่ะ ไปเอาปลาแดกอันมินมาเลยก็ฮอดเฮือนแล้วค่ะ มาได้จังกิน
แกะก่อนดู กินทางในมันดูละ ลองซิมมึงดู
เจ้าบ่ไปเอาลูก
ให้ไปเอาบ่แม่ตุ้ยเด้อ
ให้ไปเอา
มินค่ำใช่เหรอ ดากับลิ้น กินตัวในมันลูก
หอมหอมหอม
เชลินมาซิมมึงดู เชลิน มาซิมมึงดูนี่ลิน
เออ ใช่ข้าว
ลิน ลิน
อย่าเข้า อย่าเข้านั่งกับข้าว
ลินมาซิมมึงดูนี่ หมากนี่นะ ซิมมึงดูอะ ซิมเบิ่งก่อน ซิมอยู่ คือขนมมาจาก ซิมมึง ยำ ยำ ยำ
เป็นที่ไหน เป็นยังยำอ่ะ
มันยังเด้หวานเลย
อย่าเฮ็ดสั้นนี่ เจ้า เจ้าท่านได้ถือ เออ
ไปซี่แดเพิ่นน่ะ
เจ้าให้ท่านได้ถือยำมันคักๆอยู่
เป็นได้ตาแซ่บอยู่บ่หำ หายตายังว่าแซ่บ
เออ น้องนี่เพิ่นเนี่ย แค่เห็นเพิ่นน่ะ เพิ่นว่า
แค่เห็น
เออ แค่เห็นเพิ่นว่าเฮ็ด
แค่เห็นแค่วอง เออ
แซ่บอยู่ได้ลูกหล่ะ แซ่บอยู่
มาพี่วินนะ ให้แม่ตุ้ยเอานั่นไปไว้อะ เราสิอันปิดฝาไว้เนี่ย ตุ้ย อย่ามันเปื่อยไปจักบ่
ฮะ
มันสิเปื่อยไปจักเนาะ
บ่ได้นะ บ่เปื่อย
ยันวะ ยันว่ามันถึกลม
เลยเด้
ยันว่ามันถึกลม ถึกหยัง
มาให้แต่ข้าวเฮาตะกี้ไปจัก เราเฮ็ดน่ะ
บ่ อย่าเฮ็ดใหม่
เฮ็ดใหม่บ่
ปลาตัวงามๆ
ได้ยินว่าเว้าอยู่ ได้ยินว่าซื้อปลาโลหนึ่งอัน 30 สิได้
เอาขึ้นแล้วลูก เอาอีวิน วิน วิน ไปเลย วินอยู่ห้วยเพิ่น เนี่ยไปแล้วเพิ่น วิน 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 เออ เพิ่นเอิ้นแขกอ่ะ เออ เออ แล้วเราจะเอาน้ำลงไปให้เราดอกดีโด้ ใช่ดีโด้อะ
แตกนี่เฮ้ย
แตก หมออินว่ามันแตกได้ป้าไปถิ่มโลดเพิ่นน่ะ โอ้ย คันว่าไปถิ่มโดยค่าต้องไปเอาบ่ได้บ่ <laughs> โย่ มันแตก เขาว่า เขาโทรมาบอกว่ามันแตก อันมินทุทีเพิ่นน่
ะ กะมินได้ไปเนาะ มันมีนี่มันบ่คำถามนะ บ่ออกแล้วนะ กะบ่นั่นเนาะ
มึงเนี่ย พวมขี้ดื้อนะพี่น้องเอ้ย ดิน น้องขี้ดื้อแท้ดินนี่ อุ้ย คนขี้ดื้อ บ่ พ่อจะว่าตอกไว้นี่ <laughs> ตอกสูงขนาดนี้ก็ขึ้นมาแล้วนี่
บืนเก่งได้ไวจ้ะ
บืนบ่นี่ หมาน้อยเอ้ย บืน อย่าพาน้องบืนนะลูก อย่าพาน้องบืนเด้ มันดิเด้ เบิ่งนี่ดิ เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ มันเฮ็ดนี่ บืนยังนี่ บืนเฮ็ดยังนี่ ป้าเปียได้ ป้าเปียได้กันบืนน่ะ บ่ ป้าเปียได้บืนน่ะ ขึ้นไปขายเครื่องนำป้าเด้อ มื้ออื่นเด้อ เข้าใจบ่ ไปจัดของนำป้าเนาะ ไปจัดของให้ป้าลุงเนาะ จัดของขายน้องนี่ ผู้พี่น้องก็ป้าด ตุ้ยเบิ่งแน่ ซะมาเก่งแท้นี่บ่
แบบนี้แล้ว
โอ้ย หมาน้อยเอ้ย ซะมาเก่งแท้นี่ ลูกอีตานี่ ป้าลุง
ลูกอีตาบุญ
ลูกอีตาบุญ
เฮ็ดเบิ่งบ่ลูก
โอ้ เก่งเนาะ ลูกอีตาจันเว้า ลูกอีตาบุญ
ลูกตาจันเว้าว่าลูกตาบุญเก่ง
ฮึ
ลูกตาบุญนะนะฮู้
โอ้ ดื้อเนาะ ดิน ชุดแต่ดื้อ ชมน้องเชอว่าบ่อยากได้น้องผู้ชายดื้ออีหลีนี่ เอาลงมา เอาลงมาแม่ ลงมาแม่ดิน
ปีนควายโลดว่า
คนปีหนึ่งหยังพี่น้องอันนี้ ปีนปานลิง แพงอ่ะ ผูกสีหน้าไอ้ต้าผูก โอ้ย ดินเอ้ย ไปจังดื้อแท้นี่บ่ บ่ลง บ่ลง อันนี้บ่ลง ให้ตุ้ยไป ให้ตุ้ยใส่ปลาแดกไปดูไป อุ้ย ย่างแล้วดิน ดิน ดิน ย่างแล้วดิน เอาวิน วิน วิน ไปเฮ็ดวิดีโอเด้อ มาหยุดเลย หยุดเลย
นี่ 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 หยุดมาเลย
โน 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 โอ้ย ลูกอีตาอันนี้เฮ้ย ลูกอีตายังดิน
ลูกอีตา ลูกอีตาบุญ
ลูกอีตาบุญ
เจ้าเด้ เจ้าเป็นลูกไผลูก
สบายดีก่อน ผู้เพิ่นสิถ่าย เพิ่นสิถ่ายคลิปแหละ สบายดี ทุแม่จะดอกบอกน้อง
เจ้าเป็นลูกไผลูก
ไงบ้างถือหัวน้องนะลูกเด้อ หัวดิน
นอนมืดอะชื่อ
ตา ตา เจ้าลูกอีตายังเจ้าน่ะ ลูกอีตายัง ลูกแม่ พ่อชื่อยังพ่อน่ะ
ลูกพอดี
ลูกพอดี เออ พอดีจ้อย โทรหาอยู่ว่าพอดีจ้อย
เอาอย่างนี้ บอกแม่น้องนิว ให้แม่มาเมื่อเราบอกพ่อว่า เต้อผมมาเกี่ยวเขาอ่ะ เมื่อนั้นเรา
ผู้รถก็จอดตากแดดอยู่พู้น เข้ามายากจ้ะ โอเค โอเค สาพี่น้องก็มาส่งของฝากจากปากเซให้แม่ตุ้ย ปลาแดกโตยังอยู่ปกติอยู่ว่าซั่น ยังโอเคอยู่ <laughs> เพิ่นดิ้นนำเอื้อยเพิ่น เออ ระวังถืกน้องนะลูกเด้อ โอเค ป้าลุงเอ้ยเนาะ เดี๋ยวแม่น้องเชอสิจบคลิปส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวให้ตาดำเพิ่นลงส่งดีโด้ น้ำเย็นพ่อแขกเพิ่นพู้น ตรงหน้าพู้นพี่น้องเอ้ย เอ้ย ข้างเถียงเพิ่นก็เกี่ยวแล้วนี่เนาะ เอาลาพี่ลาน้องนี่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเด้อ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางแม่น้องเชอเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี
โอ้ย สบายดี
โดย วิน จุ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายป้านี่ลูก บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้ย ลูกอีตานี่ <laughs> สวัสดีจ้า
สบายดี
จ้า